ทำคลิปไม่ได้เงินเพื่อนๆยังจะทำกันอยู่ไหมคะ หลายคนทำคลิปแล้วได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เงินเข้าเดือนเดือนหนึ่งเป็นแสนก็มี แต่ก็มีผู้คนอีกจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ทำมาเป็นปีๆแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะติดโน่นติดนี่ติดปัญหาลิขสิทธิ์ผิดกฎชุมชนต่างๆ นานาเยอะแยะไปหมด เขาก็ไม่ให้ผ่าน สร้างเงินในอากาศก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ใช้เวลามาเป็นปีๆกว่าจะมีจุดยืนในสังคมริว ถ้าถามสร้างเงินในอากาศว่าถ้าเขาไม่ให้ค่าโฆษณาสร้างเงินในอากาศยังจะทำคลิปต่อไหมทำค่ะ เพราะนอกเหนือจากเงินที่ได้รับจากการทำคลิปแล้ว สร้างเงินในอากาศต้องการสร้างตัวตนเพื่อต่อยอดธุรกิจค่ะ ถ้าเราเป็นที่รู้จักไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไรหรือจะค้าขายอะไร มันก็ง่ายไปหมดค่ะ ง่ายกว่าการเป็นแม่ค้าโนเนมที่ไม่มีใครรู้จักแน่นอน ตอนนี้สร้างเงินในอากาศกำลังมองหาผลิตภัณฑ์สร้างแบรนด์เป็นของตัวเองอยู่ค่ะ จะได้เอามาขายควบคู่กับการทำคลิป มันคือรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำควบคู่กันไปได้ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ